หมอเกตุคะ คนเป็นโรคตับแข็งทานแมกนีเซียมได้ไหมคะ
ทานได้จ้ะแต่ว่ามันต้องเลือกชนิดที่มันดูดซึมได้ง่ายนะ เพราะว่าคนเป็นโรคตับแข็งอ่ะเขามีปัญหาเรื่องระบบทางเดินอาหารระบบย่อยต่างๆอยู่แล้ว กินอะไรก็แบบท้องอืดง่ายย่อยยากใช่ไหมทีเนี้ยแมกนีเซียมในท้องตลาดอ่ะใส่แมกนีเซียมออกไซด์ไม่ควรกิน ควรกินเกรดที่สูงขึ้นมาเลย เป็นเกรดที่หมอเลือกก็คือจะเป็นแมกนีเซียม amino acid chelate แมกนีเซียมซิเตรตแมกนีเซียมมาเลตซึ่งหลาย ๆ ฟอร์มที่มีค่าการดูดซึมสูงอ่ะมันจะช่วยบำรุงตั้งแต่สมองทำให้หลับลึกขึ้น แก้อาการปวดหัวไมเกรนรวมถึงคนที่เป็นตับแข็งอ่ะเขาจะปวดตึงง่าย เพราะว่าสารพิษมันเยอะไงมันแบบตับปกติมันทำหน้าที่กำจัดสารพิษเนาะพอตับแข็งฟังก์ชันในการทำงานต่างๆ มันลดลง ดังนั้นตัวแมกนีเซียมเนี่ยก็เป็นเหมือนโคเอนไซม์ที่ช่วยทำให้ร่างกายเนี่ยทำงานได้ โดยเฉพาะแมกนีเซียมซิเตรตเนี่ยมันก็จะช่วยเกี่ยวกับระบบย่อยและระบบขับถ่ายด้วย แต่ข้อควรระวังค่ะ ถ้ามีภาวะโรคไตร่วมด้วย อันเนี้ยจะต้องกำหนดปริมาณแมกนีเซียมอาจจะต้องให้แพทย์แนะนำแต่สิ่งหนึ่งที่จะแนะนำนะคะ ถ้ามีปัญหาเรื่องตับหรือมีภาวะตับแข็งเนี่ยควรจะทานแมกนีเซียมคู่กับวิตามิน ดี สาม ร่วมด้วย เนื่องจากตับเนี่ยก็จะช่วยเปลี่ยนแปลงวิตามินดีให้อยู่ในรูปแบบที่ร่างกายใช้ได้ เสริมภูมิคุ้มกัน ลดการอักเสบ ช่วยเพิ่มความแข็งแรงของกระดูกค่ะ และสิ่งที่ควรเสริมค่ะก็คือประเภทวิตามิน B หรือวิตามิน บี หก ก็ได้ ช่วยเรื่องเสริมระบบประสาท ซึ่งวิตามิน B เนี่ยควรอยู่ในปริมาณที่ถูกคำนวณเอาไว้แล้วนะคะ เพราะการกินเยอะเกินไปเนี่ยก็อาจจะทำให้เป็นพิษได้ คนเป็นโรคตับเนี่ยก็จะไม่แนะนำให้ซื้อธาตุเหล็กทานเองนะคะ เพราะว่ามันมีแนวโน้มที่ทำให้เหล็กสะสมจนเกิดเป็นพิษได้ หรือทำให้อาการของตับเนี่ยแย่ลงได้ ดังนั้นถ้าคุณไม่มั่นใจ คุณควรปรึกษาแพทย์ประจำตัวค่ะสุดท้ายนะคะ คนที่เป็นโรคตับก็จำเป็นที่จะต้องเลือกวิตามินเกรดที่ดี ที่ไม่ใส่สารเจือปน หรือไม่ใส่สารเติมแต่งเยอะๆ หรือแม้กระทั่งต้องเป็นวิตามินที่ดูดซึมได้จริง